เหตุที่ทำให้ได้พระนามว่า อนุตตรปุริสธรรมสารถิ ภิกขุทั้งหลายคำที่เรากล่าวแล้วว่าตถาคตนั้นเป็นผู้อันบุคคลกล่าวว่าเป็นสารถีฝึกบุรุษไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าในบรรดาอาจารย์ผู้ฝึกทั้งหลายดังนี้นั้น คำนั้นเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไรเล่า ภิกขุทั้งหลายช้างที่ควรฝึกอันควานช้างฝึกจนรู้บทแห่งการฝึกแล้ว ก็แล่นไปได้สู่ทิศทางเดียวเท่านั้น คือทิศตะวันออกทิศตะวันตก ทิศเหนือหรือทิศใต้ ภิกขุทั้งหลายม้าที่ควรฝึกอันควานม้าฝึกจนรู้บทแห่งการฝึกแล้ว ก็แล่นไปได้สู่ทิศทางเดียวเท่านั้น คือทิศตะวันออกทิศตะวันตก ทิศเหนือหรือทิศใต้ ภิกขุทั้งหลายโคที่ควรฝึกอันผู้ฝึกโคจนรู้บทแห่งการฝึกแล้ว ก็แล่นไปได้สู่ทิศทางเดียวเท่านั้น คือทิศตะวันออกทิศตะวันตก ทิศเหนือหรือทิศใต้ ภิกขุทั้งหลายส่วนบุรุษที่ควรฝึกอันตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะฝึกจนรู้บทแห่งการฝึกแล้วก็แล่นไปได้สู่ทิศทั้งแปด เป็นผู้มีรูปย่อมเห็นรูปทั้งหลายนี้คือทิศที่หนึ่ง เป็นผู้ไม่มีสัญญาในรูปอันเป็นภายใน ย่อมเห็นซึ่งรูปทั้งหลายอันเป็นภายนอกนี้เป็นทิศที่สอง เป็นผู้น้อมใจด้วยความรู้สึกว่างามเท่านั้น นี้เป็นทิศที่สาม เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งรูปสัญญา เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะไม่ใส่ใจนานัตตสัญญาโดยประการทั้งปวง เป็นผู้เข้าถึงซึ่งอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า อนันโตอากาโส ดังนี้แล้วแลอยู่ นี้เป็นทิศที่สี่ เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวง เป็นผู้เข้าถึงซึ่งวิญญาณัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า อนันตังวิญญาณังดังนี้แล้วแลอยู่ นี้เป็นทิศที่ห้า เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวง เป็นผู้เข้าถึงซึ่งอากินจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่านัตถิกินจิ ดังนี้แล้วแลอยู่ นี้เป็นทิศที่หก เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งอากินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวง เป็นผู้เข้าถึงซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่ นี้เป็นทิศที่เจ็ด เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวง เป็นผู้เข้าถึงซึ่งสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วแลอยู่ นี้เป็นทิศที่8ภิกขุทั้งหลายบุรุษที่ควรฝึกอันตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะฝึกจนรู้บทแห่งการฝึกแล้วก็แล่นไปได้สู่ทิศทั้ง8เหล่านี้ ภิกขุทั้งหลายคำที่เรากล่าวแล้วว่าตถาคตนั้นเป็นผู้อันบุคคลกล่าวว่าเป็นสารถีฝึกบุรุษไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าในบรรดาอาจารย์ผู้ฝึกทั้งหลายดังนี้นั้น คำนั้นเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยความข้อนี้ ดังนี้แล